แน่นอนนี่คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ หกร้อย คำเกี่ยวกับ GPX Legend สองร้อยห้าสิบ Twin สำหรับช่อง The Rev Zone รวมทั้ง intro ภาษาไทยเรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Rev Zone พื้นที่ของคนรักความเร็วและเสียงเครื่องยนต์ที่เร้าใจ ถ้าคุณชอบรถมอเตอร์ไซค์ไม่ว่าจะเป็นบิ๊กไบค์คลาสสิกหรือคัสตอมที่นี่คือบ้านของคุณอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเราทุกสัปดาห์วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับมอเตอร์ไซค์แนวคลาสสิกที่ทั้งหล่อ ดิบเท่และราคาจับต้องได้นั่นคือ GPX Legend สองร้อยห้าสิบ Twin จากค่าย GPX ที่เป็นแบรนด์ของไทยแต่คุณภาพระดับอินเตอร์ GPX Legend สองร้อยห้าสิบ Twin เป็นรถสไตล์คาเฟ่เรเซอร์ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากยุคคลาสสิกยุค เจ็ดสิบ เอส รูปลักษณ์ภายนอกดูโดดเด่นด้วยไฟหน้าทรงกลมแบบเลดโช้คหน้าหัวกลับ upside down และเบาะนั่งแบบแยก สอง ตอนให้ความรู้สึกเรโทรแท้ๆที่มาพร้อมเทคโนโลยีทันสมัยเครื่องยนต์ที่ใช้เป็นแบบ สอง สูบขนาด สองร้อยสามสิบสี่ ซีซี ระบายความร้อนด้วยอากาศพร้อมเกียร์ หก สปีดให้พละกำลังที่นุ่มนวลแต่เร้าใจในรอบต้นถึงกลาง ตอบโจทย์ทั้งคนที่ขับขี่ในเมืองและคนที่ชอบออกทริปในช่วงสุดสัปดาห์ ระบบเบรกหน้าเป็นแบบดิสเบรกคู่ พร้อมคาลิเปอร์เบรกแบบลูกสูบคู่ ส่วนด้านหลังก็เป็นดิสเบรกเดี่ยว ทำให้มั่นใจในการหยุดรถแม้จะใช้ความเร็วสูง ระบบกันสะเทือนหลังใช้โช้คแก๊ส วาย เอส เอส แบบ sub-tank คู่สามารถปรับ preload ได้เพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่บนถนนขรุขระหรือในระยะทางไกลๆหน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบดิจิตอลเต็มรูปแบบ แสดงผลครบทั้งความเร็วรอบเครื่องระดับเกียร์ระดับน้ำมันและไฟเตือนต่างๆทำให้ใช้งานง่าย แม้ขณะขับ GPX Legend สองร้อยห้าสิบ Twin ยังมาพร้อมกับยางแบบทิมซุนขอบล้อ สิบเจ็ด นิ้วที่ให้การยึดเกาะถนนดีทั้งถนนแห้งและเปียก จุดเด่นอีกอย่างที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คืองานประกอบที่ดูแน่นหนา วัสดุที่เลือกใช้มีคุณภาพสูงสีสันมีให้เลือกหลากหลาย และลวดลายก็โดดเด่นไม่เหมือนใคร สำหรับราคาล่าสุดของ GPX Legend สองร้อยห้าสิบ Twin ในประเทศไทยอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับดีไซน์ สเปค และสมรรถนะที่ได้ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีสำหรับสายคลาสสิกหรือคนที่เริ่มเข้าสู่วงการบิ๊กไบค์เพราะไม่ต้องใช้ใบขับขี่บิ๊กไบค์ก็สามารถขี่ได้ด้วยใบขับขี่ธรรมดา ทั้งยังดูแลรักษาง่ายและมีศูนย์บริการครอบคลุมทั่วประเทศ สำหรับคนที่ชอบการแต่งรถ Legend สองร้อยห้าสิบ Twin ก็สามารถ modify ได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเปลี่ยนแฮนด์เปลี่ยนท่อหรือใส่ของแต่งเพิ่มความดุดันให้รถคุณมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว หากคุณกำลังมองหารถมอเตอร์ไซค์ที่รวมความคลาสสิกและความทันสมัยเข้าไว้ด้วยกัน GPX Legend สองร้อยห้าสิบ Twin คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้ามเสียงเครื่องยนต์ที่เป็นเอกลักษณ์ เส้นสายของตัวรถที่ดูลงตัวและราคาที่เข้าถึงได้ทำให้มันกลายเป็นรถที่หลายคนยกให้เป็นตำนานในคลาสของมัน และนั่นคือรีวิว GPX Legend สองร้อยห้าสิบ Twin จากเราหวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้น อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปว่าอยากให้เราทำรีวิวรุ่นไหนต่อไป และถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม The Rev Zone แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขับขี่ปลอดภัยครับ ถ้าต้องการเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษหรือมีภาพกราฟิกประกอบคลิปด้วย บอกได้เลยนะ